สวัสดีครับวันนี้ผมกับผมภูเขาวันนี้ผมจะสอนวาดรูปครับแรกวาดวงกลมนะครับ แล้วครับวาดครึ่งวงกลมครับที่หัวครับ อย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้ววาดตาเป็นวงกลมครับ ที่ปากของเขาก็เหมือนหัวใจเลยครับที่ปากเฟรดดี้ภาคเก้าครับ แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ขีดลงมาอีกครับ ขีดลงมาครับ แล้ววาดเหมือนเหมือนวาดไหล่ครับ แล้วก็ขีดลงมาครับ สองข้างครับ ทำขาครับ ตั้งกว้างๆหน่อยครับไม่งั้นไม่สวย ใครจะไม่มีไหล่ก็ตามใจนะครับ ของผมเลือกมีไหล่ครับเพราะมันง่ายครับ วาดเหมือนกันครับขาเนี่ย เหมือนกันสองข้างครับ แบบนี้ครับ นี่ครับแล้วก็วาดขีดไว้ด้วยครับ ขีดไว้ครับ อย่างนี้ แล้วตรงขาก็วาดขีดลงมาครับ แล้วก็วาดเท้าครับ อย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็วาดแขนครับ อย่างนี้ครับ ต่อมาก็ถือไม้ครับ อีกข้างหนึ่งก็วาดเหมือนกันเลยครับอย่าลืมวาดเล็มๆที่แขนเฟรดดี้ค่อยวาดแขนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วต้องขีดลบออกครับ แล้ววาดวงกลมตรงกลางครับ วาดรูปสายฟ้าครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับอย่างนี้เลยนะครับ จบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเออลืมอย่างหนึ่งวาดบัวด้วยนะครับทุกคน วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็สี่เหลี่ยมข้างบนอีก อย่างนี้เลยครับจุ๊บจุ๊บ นี่กดไลค์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ